ครับ
เริ่มทำวันไหน
เริ่มทำเมื่อ
เมื่อวาน
เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็
ทำเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ครับเมื่อวานวันนี้ก็ทำจะให้เสร็จวันนี้แหละครับผม
โอ้เสร็จวันนี้เลย
ครับเพราะนายกมาเขาก็อยากทำให้เสร็จเลย
ค่ะให้กำลังใจ
ครับผม
ทานข้าวด้วยเดี๋ยวไม่มีแรง
ท่านนายก
ทางนี้
ถ้าภาพอยู่ด้านนอกนะครับภาพด้านนอกเลย
เข้าทางนี้ มันจะมีสองช่องทางค่ะทางนู้นก็ถ้าชุมชนมาจากทางนู้นก็เข้าทางนี้ได้
ทางนี้ครับ
อ่ามีมีเจ็ดหลุมหลุมที่แปด
อันนี้อะไรทำไว้อย่างนี้เลยไม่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 
ครับอยู่
อ๋อนี่สองสามด้วยนี้ก็คือ
อันนี้ทำใหม่ค่ะ
แต่ปกติแล้วปกติแล้วของเราจริงๆมันไม่ใช้เป็นยางแบบนี้ เขาก็เอา
โทษทีโทษโทษโทษขอหน่อยขอหน่อย หาหมอ
สวัสดีจ้า
ครับขอบคุณนะครับ
นี่เป็นหน่วยสร้างหรือเปล่าเปล่าใช่ไหมนี่มันสร้างด้วยเหรอโอ้เยี่ยมเลย
อ้าวให้นายกนั่งเลย
สวัสดีจ้าสวัสดี